สวัสดีค่ะทุกท่าน หัวข้อนี้เราจะมารู้จักกับการใช้งานโปรแกรม Adobe Illustrator เบื้องต้นกันค่ะ จุดเริ่มต้นของการเป็นนักออกแบบ อาจไม่จำเป็นต้องเริ่มร่างความคิด จากความว่างเปล่าเสมอไป ต้นทุนที่ได้มาจากไอเดียของคนอื่น สามารถนำมาต่อยอด เป็นผลงานชิ้นใหม่ที่ไม่เหลือเค้าเดิมเลยก็ได้ ดังที่จิตรกรชื่อดังอย่างปาโบล ปิกัสโซได้กล่าวไว้ว่า Good designers copy, great designers steal ถ้าคุณเป็นนักออกแบบที่ดี ต้องรู้จักเลียนแบบ แต่นักออกแบบที่สุดยอดต้องรู้จักฉกฉวย ในความหมายของคำว่าฉกฉวย ไม่ได้หมายถึงการก๊อปปี้นะคะ แต่คือการนำแรงบันดาลใจของผลงานชิ้นนั้นๆ มาพัฒนาต่อยอดให้เป็นผลงานของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ โดยในที่นี้เราจะเริ่มจากการนำตัวอย่างงานที่มีอยู่แล้วมาใช้ และลองฝึกทำตามกัน เรามาเรียนรู้สู่การเป็นนักออกแบบที่ยิ่งใหญ่ ตามคำกล่าวของปิกัสโซกันค่ะ วิธีนี้เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นงานออกแบบ เพราะการเริ่มต้นจากไอเดียของผู้อื่น จะช่วยให้เราเห็นการออกแบบที่หลากหลาย ค้นหางานต้นแบบที่ตอบโจทย์ได้ ช่วยลดขั้นตอนการทำงานและจะได้ศึกษาด้วยว่า นักออกแบบที่เก่งๆนั้น สร้างผลงานดีๆออกมาได้อย่างไร ก่อนจะเข้าสู่ขั้นตอนการสร้างสรรค์ผลงาน เรามาศึกษาวิธีการตั้งค่าหน้าต่างโปรแกรม Adobe Illustrator เบื้องต้นกันก่อน เพื่อความสะดวกในการใช้งาน เริ่มจากเปิดโปรแกรมขึ้นมา บางกรณีอาจพบว่าหน้าต่างโปรแกรมและแถบเครื่องมือต่างๆ ในที่นี้กับของท่านต่างกัน ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้ โดยคลิกที่แถบเมนู Windows โปรแกรมจะแสดงหน้าต่างตัวเลือก ให้คลิกที่ Workspace จากนั้นคลิกเลือกที่ Essentials ก็จะได้หน้าต่างโปรแกรมที่เหมือนกัน ซึ่งความจริงแล้ว ภายในโปรแกรมมีแถบเครื่องมือต่างๆ ให้เลือกใช้งานมากมาย ยกตัวอย่างเช่น Automation Layout Painting ไว้สำหรับให้เลือกใช้ตามความต้องการ โดยสังเกตได้ว่าเมื่อเราคลิกเลือกคำสั่งอื่น หน้าต่างแถบเครื่องมือด้านขวามือก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย แต่ขอให้ท่านตั้งค่าเป็น Essentials ก่อน ทั้งนี้หากระหว่างใช้งานท่านเผลอกดลากหน้าต่างแถบเมนูออกมา แล้วไม่สามารถทำให้กลับคืนเช่นเดิมได้ ให้คลิกเลือกแถบเมนู Windows จากนั้นคลิกเลือก Workspace และคลิก Reset Essentials ระบบก็จะทำการเซตหน้าต่างให้เหมือนเดิมอัตโนมัติ เมื่อทราบวิธีการตั้งค่าเบื้องต้นไปแล้ว ก็ถึงเวลาลองใช้งานจริงแล้วค่ะ เริ่มจากตั้งโจทย์ในใจว่า ต้องการออกแบบโปสเตอร์เชิญชวนทุกคนมาร่วมงาน Party Music สักหนึ่งชิ้นสำหรับโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย และประกาศตามพื้นที่โฆษณาทั่วไป ซึ่งเราสามารถเข้าไปค้นหาภาพต้นแบบได้จากเว็บไซต์ Freepik เว็บไซต์นี้เป็นแหล่งรวบรวมงานกราฟิกดีไซน์ที่สามารถนำไปแก้ไขในโปรแกรม Adobe Illustrator ได้ ในที่นี้ต้องการภาพต้นแบบสำหรับนำมาทำโปสเตอร์ Party Music จึงพิมพ์คำว่า Poster ลงไปในช่องค้นหา เพื่อค้นหาผลงานของนักออกแบบทั้งหลายที่นำมาแบ่งปันกันไว้ในที่แห่งนี้ เมื่อได้ต้นแบบที่ต้องการแล้ว ให้คลิกเลือกที่รูป แล้วคลิกดาวน์โหลด หลังจากดาวน์โหลดแล้วจะได้งานออกมาในรูปแบบ zip ไฟล์ เมื่อเปิดเข้าไปจะเจอไฟล์ต่างๆ อยู่ภายใน แต่ไฟล์ที่ได้ใช้จะมีเพียง 2 ไฟล์คือ ไฟล์ JPEG หรือ Joint Photographic Experts Group กับไฟล์ .eps หรือ Encapsulated PostScript โดยไฟล์ .jpeg จะใช้สำหรับดูภาพรวมของงาน ส่วนไฟล์ .eps เป็นไฟล์ที่ใช้สำหรับปรับแต่งแก้ไข หากสังเกตจะเห็นว่าภาพทั้งสองภาพมีความแตกต่างกัน โดยภาพของไฟล์ JPEG จะแสดงภาพเต็ม มีองค์ประกอบครบทุกส่วน แต่ไฟล์ .eps จะไม่มีภาพผู้หญิงที่อยู่ตรงกลาง เนื่องจากภาพดังกล่าวมีลายเส้นหรือติดลิขสิทธิ์ ซึ่งบนภาพมีข้อความแจ้งให้ทราบอยู่แล้วว่า Image not included ต่อมาจะทำการเปิดไฟล์ภาพผ่านโปรแกรม Adobe Illustrator ให้คลิกแถบเมนูไฟล์ และคลิกเลือกคำสั่ง Open โปรแกรมจะแสดงหน้าต่าง Open ขึ้นมา ให้คลิกเลือกไฟล์ .eps สิ่งแรกที่ทุกท่านจะสังเกตเห็นได้ คือส่วนประกอบของไฟล์ภาพที่เปิดขึ้นมาไม่เหมือนกับไฟล์ JPEG เช่น ฟอนต์ตัวอักษรคำว่า Music ไม่เหมือนกัน ซึ่งกรณีเช่นนี้ถือเป็นเรื่องปกติหากท่านดาวน์โหลดผลงานของคนอื่นมาใช้ แต่ปัญหานี้สามารถแก้ไขได้ไม่ยาก เพียงแค่หาฟอนต์แบบเดียวกันให้พบ โดยคลิกที่แถบเมนู Type และคลิกที่ Find Font โปรแกรมจะแสดงหน้าต่าง Find Font ในหน้าต่างนี้จะแจ้งให้ทราบว่าใน Document นี้ใช้ฟอนต์ชื่ออะไรบ้าง ซึ่งในไฟล์นี้คือ Open Sans Light Bebas Neue Bold และ Bebas Neue Thin ถ้าสังเกตจะเห็นว่าด้านหลังชื่อฟอนต์มีสัญลักษณ์เตือนอยู่ เพื่อแสดงให้ทราบว่าไม่มีฟอนต์เหล่านี้อยู่ในเครื่องของท่าน ดังนั้นจะต้องหาฟอนต์เหล่านี้โดยแหล่งสืบค้นแรกคือ Google Font หรือเว็บไซต์ font.google.com จากนั้นป้อนชื่อฟอนต์ที่ต้องการค้นหา เช่น Open Sans ระบบจะค้นหาฟอนต์ดังกล่าวให้ เมื่อพบฟอนต์ที่ต้องการให้คลิกที่ Download Family เพื่อดาวน์โหลด ไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาจะได้เป็น zip ไฟล์ ต่อมาค้นหาฟอนต์ Bebas Neue Bold ซึ่งใน Google Font มีแต่ฟอนต์รูปแบบปกติไม่มีตัวหนา จึงต้องดาวน์โหลดจากเว็บไซต์อื่น ในที่นี้จะดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ fontsquirrel.com ค่ะ โดยพิมพ์ชื่อฟอนต์ที่ต้องการค้นหา ทั้งนี้ก่อนดาวน์โหลด ควรดูให้แน่ใจก่อนว่าเป็น Open Source หรือ Commercial เพราะถ้าเป็น Commercial จะมีค่าใช้จ่าย เช่นตัวอย่างที่แสดงในขณะนี้ หากอ่านรายละเอียดด้านล่าง จะพบว่าในหน้าเว็บไซต์มีให้เลือกดาวน์โหลดหลายรุ่น ทั้งแบบ Commercial และ Open Font เมื่อตรวจสอบรายละเอียดฟอนต์เรียบร้อยแล้ว ให้คลิกดาวน์โหลด OTF Offsite โดยวิธีการดาวน์โหลดให้คลิกที่โค้ดและคลิกเลือกดาวน์โหลด zip เมื่อดาวน์โหลดฟอนต์ที่ต้องการครบแล้ว ให้ตรวจสอบไฟล์ที่ดาวน์โหลดมา ซึ่งควรเป็นนามสกุล .ttf มีชื่อเต็มว่า TrueType Font เริ่มจาก Open Sans เมื่อคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ ให้ตรวจสอบว่าทุกไฟล์เป็น .ttf ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ให้เลือกไฟล์ทั้งหมด แต่ถ้าไม่ใช่ ให้เลือกเฉพาะไฟล์ที่เป็น .ttf จากนั้นคลิกที่ค้นหา หรือช่อง Tap here to search และพิมพ์คำว่า Font Setting ลงไป เมื่อโปรแกรมแสดงการค้นหา ให้คลิกที่ Font Setting โปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการตั้งค่า ให้ลากไฟล์ฟอนต์ที่เลือกไว้มาใส่ในช่อง Add Fonts โปรแกรมจะทำการ install อัตโนมัติ ส่วนรูปแบบของ Bebas Neue จะแตกต่างกับ Open Sans เมื่อคลิกเข้าที่ zip ไฟล์ให้คลิกเลือกฟอนต์ ซึ่งภายในโฟลเดอร์นี้จะมีฟอนต์ให้เลือกหลายประเภท ในที่นี้จะเลือก Bebas Neue 2014 by Font Fabric เมื่อเปิดเข้าไปจะพบไฟล์ที่เป็นนามสกุล .ttf และนามสกุล .otf หรือที่มีชื่อเต็มว่า OpenType Font ทั้งสองนามสกุลนี้สามารถใช้ได้ทั้งคู่ แต่มีวิธีการ install ที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นไฟล์ที่เป็นนามสกุล .ttf สามารถ install ได้ตามขั้นตอนข้างต้น ส่วนการ install ไฟล์ที่เป็นนามสกุล .otf หรือ OpenType Font ให้คลิกเลือกไฟล์ทั้งหมดที่เป็นนามสกุลนี้ แล้วคลิกขวาหนึ่งครั้ง โปรแกรมจะแสดงหน้าต่างตัวเลือก ให้คลิกเลือก Install for all users เพียงเท่านี้ระบบก็จะ install ฟอนต์ให้อัตโนมัติ หลังจาก install เสร็จแล้วให้ปิดโปรแกรม แล้วเปิดโปรแกรมใหม่อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นให้เปิดไฟล์ .eps ขึ้นมา จะพบว่าฟอนต์คำว่า image not included เปลี่ยนเป็นฟอนต์เดียวกับในไฟล์ JPEG แล้ว หลังจากที่ทำการ install ฟอนต์ แต่คำว่า music ยังคงเป็นฟอนต์เดิม เป็นเพราะเครื่องยังค้นหาฟอนต์ที่ชื่อเหมือนกันไม่พบ เนื่องจากชื่อฟอนต์เดียวกัน แต่ต่างกันที่ติด space หรือเว้นวรรค ซึ่งวิธีการแก้ไข ให้คลิกที่แถบเมนู Type จากนั้นคลิกที่คำสั่ง Find Font โปรแกรมจะแสดงหน้าต่าง Find Font ให้สังเกตคำว่า Missing Font colon 1 จะเหลืออีกเพียงหนึ่งฟอนต์ที่ยังไม่พบ ซึ่งฟอนต์ที่ยังหาไม่พบจะมีสัญลักษณ์เตือนอยู่ด้านหลัง ในที่นี้เป็นเพราะตัวโปรแกรมหาฟอนต์ Bebas Neue Bold ที่สะกดติดกันไม่เว้นวรรค ดังนั้นให้ตรวจสอบฟอนต์ทั้งหมดที่มี โดยคลิกในกล่องตัวเลือก Replace with Font from แล้วเปลี่ยนจากคำว่า Recent เป็นคำว่า System โปรแกรมจะแสดงรายชื่อฟอนต์ทั้งหมดที่มีใน System ให้ค้นหาชื่อฟอนต์ที่ต้องการ เมื่อค้นหาทั้งหมดแล้วจะพบว่ามีแต่ชื่อฟอนต์ Bebas Neue Bold ที่เว้นวรรคระหว่างคำ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องหาฟอนต์ไม่พบ วิธีการแก้ไขให้ชื่อฟอนต์ตรงกันทำได้ง่ายๆ เพียงแค่คลิกที่คำสั่ง Change All จากนั้นคลิกที่ Done เพียงเท่านี้ก็จะได้ฟอนต์ที่ตรงกับไฟล์ JPEG แล้วค่ะ ทั้งนี้ระหว่างทำงาน หากท่านต้องการขยายภาพเพื่อดูรายละเอียด สามารถทำได้โดยกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ แล้วกดปุ่มบวก เพียงเท่านี้รูปก็จะขยายใหญ่ขึ้น เมื่อรูปมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้ว ท่านต้องการเลื่อนรูปไปทางซ้ายหรือขวา ให้กด Space Bar ค้างไว้ ลูกศรเมาส์จะกลายเป็นรูปมือ ให้ท่านคลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้ จากนั้นเลื่อนรูปไปทางซ้ายหรือขวาตามที่ต้องการ ในกรณีที่ต้องการเลื่อนรูปขึ้นหรือลง สามารถทำได้โดยใช้ Scroll Wheel ของเมาส์เป็นตัวควบคุมการขึ้นลง และเมื่อต้องการลดขนาดภาพให้เล็กลงหรือกลับมาเท่าเดิม ให้กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ และกดปุ่มลบ ตอนนี้จบลงไปแล้วสำหรับบทเรียนในหัวข้อนี้ ทั้งหมดที่ได้เรียนรู้กันมาตั้งแต่การเปิดโปรแกรม Adobe Illustrator การจัดการกับหน้าต่าง Windows โดยใช้ Essentials การดาวน์โหลดไฟล์ภาพ การดาวน์โหลดฟอนต์ การแก้ปัญหาเรื่องฟอนต์ รวมไปถึงการควบคุมภาพ ทั้งเลื่อนซ้าย ขวา ขึ้นลง ย่อขยายต่างๆ คือความรู้ขั้นพื้นฐาน เกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม Adobe Illustrator หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ไปฝึกฝน เพื่อเตรียมพร้อมในการเรียนขั้นต่อไปค่ะ